ครับ ผมชื่อชัยนรงค์จุฑาภรณ์นะครับ
ดิฉันนางสาวนิสาแห่งการเกตค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาจากสาขางานการตลาดนะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการตลาดยุค 4.0 นะครับ
หรือ Marketing 4.0 นะคะ ปัจจุบันในโลกธุรกิจมีการแข่งขันกันอย่างมาก ซึ่งนับวันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ การตลาดก็นับเป็นอาวุธที่สำคัญ ที่แต่ละธุรกิจใช้เป็นอาวุธเพื่อชิงชัยความได้เปรียบในการแข่งขัน หลายท่านอาจคิดว่าการตลาดที่ได้ผลนั้นจะต้องลงทุนมากกับสื่อจำพวกโทรทัศน์หรือวิทยุเท่านั้น จึงจะเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึง แต่ความจริงแล้วในยุคดิจิตอลนั้น ยังมีการตลาดอีกแบบหนึ่งที่เราสามารถเข้าถึงผู้บริโภคจำนวนมากได้ โดยไม่ต้องลงทุนเยอะ และที่สำคัญสามารถสื่อสารแบบสวนทางกับผู้บริโภค หรือสามารถโต้ตอบกับผู้บริโภคอินเทอร์เน็ตได้อย่าง ดีนะคะ การตลาดแบบนี้เราเรียกว่าการตลาดในยุค 4G ค่ะ นอกจากนั้นการสื่อสารผ่านทางช่องทางออนไลน์นั้น ยังสามารถแทรกเข้าถึงได้ทุกวัยและทุกวงการอาชีพทำให้ผู้บริโภคสามารถเชื่อมเข้าถึงแบรนด์สินค้าได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามยังมีผู้บริโภคบางกลุ่มที่ยังนิยมการตลาดแบบยุคเก่าหรือแบบออฟไลน์ หลักสูตรนี้จึงเน้นทั้งการตลาดบนโลกออนไลน์และโลกออฟไลน์ค่ะ
ครับ ส่วนตัวชิ้นงานนะครับ ก็จะบอกถึงการตลาดยุค 4.0 โดยตรงเลยนะครับ เป็นของการตลาดยุค 4.0 เนี่ยก็คือเป็นของคุณฟิลิปคอตเลอร์นะครับ ครับ ส่วนการตลาดยุค 4.0 ก็จะแยกเป็นยุคยุคออกมานะครับ ก็จะมียุคตั้งแต่ยุค 1.0 2.0 3.0 และ 4.0 ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ายุค 1.0 คืออะไรครับ ครับ การตลาดยุค 1.0 นะครับ วัตถุประสงค์ของการทำการตลาดนะครับ ก็คือให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาสินค้า เน้นการขายในปริมาณมากๆนะครับ คือเป็นยุคแรกๆเนี่ยที่เราเริ่มทำการตลาดออกมานะครับ ก็คือจะมีการพัฒนาสินค้า ที่ค่อนข้างยากลำบากนิดนึง แต่ว่าก็จะมีการให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้ามากขึ้นครับ ครับ ช่องทางการสื่อสารของแบรนด์นะครับ ก็จะเป็นการสื่อสารโดยใช้ลักษณะแมสนะครับ ครับ ยุคต่อไปเป็นยุค 2.0 นะครับ ยุค 2.0 นี่คือมีวัตถุประสงค์การทำการตลาดครับ ก็คือจะต่อกันมาเลยนะครับ ต่อจากยุคแรกมาก็คือสร้างความ ที่แตกต่าง สร้างความแตกต่างของสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ ต่อการให้ผู้บริโภคได้รับรู้นะครับ ก็คือตั้งแต่ยุคแรกเราได้เริ่มการพัฒนามา ยุค 2 ก็ต้องมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ครับ ส่วนช่องทางการสื่อสารของแบรนด์นะครับ แบรนด์นี้ก็จะใช้การสื่อสารของผู้บริโภคกลุ่มย่อยนะครับ เริ่มใช้การเครื่องมือหรือว่าการสื่อสารโดยใช้เฉพาะกลุ่มนะครับ ยุค 3.0 นะครับ วัตถุประสงค์ของการทำการตลาดนะครับ มุ่งเน้นสร้างค่านิยมนะครับ และคุณค่าของสินค้า มุ่งให้ความพึงพอใจของทางอารมณ์แก่ผู้บริโภคนะครับ ช่องทางการสื่อสารของแบรนด์นะครับ แบรนด์ต้องมีจุดยืน และมีความแตกต่าง ในการใช้สื่อในสังคมนะครับ ออนไลน์ เป็นเครื่องมือ การสื่อสารที่ดีในยุคนี้เริ่มมีการใช้สื่อออนไลน์มากยิ่งขึ้นครับ ยุคปัจจุบันนะครับก็คือยุค 4.0 หรือ 4G นะครับ วัตถุประสงค์ของการทำการตลาดนะครับ เป็นการทำการตลาดแบบผสมผสานนะครับ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างองค์กรหน่วยงานและผู้บริโภคนะครับ ของแบรนด์ มีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้เข้าหากันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ช่องทางการสื่อสารของแบรนด์นะครับ แบรนด์จะไม่ใช้ผู้สื่อสาร ว่าตนเอง จะดีอย่างไรแต่ ผู้บริโภคจะเป็นผู้สื่อสารแทนนะครับ ลูกค้า เป็นผู้ที่โฆษณาได้ดีที่สุดนะครับ เป็นการบอกต่อต่อกันเองนั่นเองนะครับ การสื่อสารในปัจจุบันก็ใช้ในหลายช่องทางนะครับ สื่อออนไลน์ก็จะมีพวก Facebook Instagram Line อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ครับสำหรับวันนี้พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ